ผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดา จะหาแฟนหล่อรวยได้อย่างไรนะครับ อยากสนับสนุนช่องนี้นะครับ อยากให้ทำคลิปแนวๆนี้นะครับ โอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีที่ผมให้ไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube หรือ Super Thanks มาก็ได้นะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้า ถ้าเรา ลองอ่าน ประโยคข้อความ ชื่อเรื่องง่ายๆนะครับโอ้โหมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ ถูกไหมครับ เราหน้าตาธรรมดา แต่ว่าจะหา แฟนที่หล่อรวยมันก็ยาก แต่ถามว่า มันทำได้ไหม มันก็ได้แต่โอกาสน้อย แต่อย่างน้อยนะมันมีวิธีเพิ่มโอกาส นะครับ เรามีวิธีเพิ่มโอกาสอันดับแรกยุคนี้ศัลยกรรมนะครับ โอเค บางคนบอกว่าไม่นั่น หรือแม้แต่ผู้ชายบอกว่าไม่ชอบผู้หญิงศัลยกรรม แต่ผมว่ายังไงอะ ถามว่าทำไมต้องศัลยกรรม คืออันนี้ไม่ได้เป็นคลินิกนะ แต่หมายถึงว่าอันนี้วิเคราะห์ตามความเป็นจริง ทำไมต้องศัลยกรรม คือ ความงามเนี่ยนะ มันมีความอุดมคติอยู่ระดับหนึ่งนะ บางคนบอกว่าแล้วแต่รสนิยมส่วนหนึ่ง แต่ ต้องแยกเป็นสองส่วนนะ ผู้หญิงสวยกับไม่สวย แต่ถ้าสวยระดับหนึ่งนะ ใครสวยกว่าอันนี้อยู่ที่รสนิยมนะ คือผมเคยคุยกับเพื่อนนะครับที่เขาเป็นอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องอาหารนะ ผมบอกว่าอาหารเนี่ย มันมีความเป็นสากลหมายถึงว่า ใครกินก็อร่อยเนี่ย หมายถึงว่าหลายๆคนก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยนะ ส่วนใหญ่อะ 70% อะจะตอบตรงกันว่าอาหารนี้อร่อยนะครับ ที่เหลืออีก 30% แล้วแต่รสนิยมนะ อาหารมีความเป็นสากล แล้วก็ แน่นอนมันมีรายละเอียดนะ ถ้าอาหารแปลกๆบางทีอร่อยจริงแต่คนก็เข้าไม่ถึงก็มีนะ แต่อันนี้หมายถึงเบสิกอะ ต้มยำกุ้งหรืออะไรพวกนี้แบบเบสิก เหมือนกันความสวยเนี่ยมันมี มันก็มีความเป็นสากลนะ พอผมพูดอย่างเงี้ย เพื่อนผมเขาตอบเลย เนี่ย มิน่าถึงมี ศัลยกรรม เข้าใจป่ะ เพราะถ้าความสวยไม่เป็นสากลเนี่ย มันก็ไม่มีรูปแบบแล้วจะศัลยกรรมได้ไง ศัลยกรรมมันคือบล็อกที่เขาคำนวณเลยว่าอันนี้คือสวยนะ แต่ส่วนไปอธิบายรายละเอียดว่าทำไมต้องแบบนี้ถึงสวยอันเนี้ย ช่างมันมันไปถกเถียงในเชิงวิทยาศาสตร์ละ เอาเป็นว่าศัลยกรรม แต่ทีเนี้ยต้องระวัง คือสำหรับคนที่เงินน้อยเนี่ย ไปศัลยกรรมที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยนะ อันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าการจะศัลยกรรมก็ต้องเลือกที่มันดีหน่อย นะครับ แต่ถ้าไม่มีเงินทำไง ก็ต้องพัฒนาทักษะนะ ก็มาสู่ข้อ2นะ ต้องสร้างความร่ำรวย นะครับ เอาความร่ำรวยไว้ข้อ3แล้วกัน แต่ทีเนี้ยพัฒนาทักษะอะไรล่ะ ผมคิดว่าผู้หญิงก็มีหลายทักษะนะทางบัญชีหรืออื่นๆนะอาจจะเป็นในหลายๆด้านการวิทยาศาสตร์ก็ได้นะ แต่ว่า ทักษะเหล่านั้นเนี่ยก็พัฒนาไป แต่ทักษะที่มันดึงดูดเพศตรงข้ามคือใช้แล้วมันได้หลายอย่างเลย ใช้ทั้งในการของการทำมาหากินนะและยุคนี้ก็ชอบนักขาย นะก็คือทักษะการขายหรือทักษะการพูด หรือจริตต่างๆเนี่ยนะ สังเกตมาผู้ชายจะมีเสียงที่เป็นเสียงเดียวแต่ผู้หญิงมีหลายเสียงนะและไม่ใช่แค่เสียงนะบุคลิกต่างๆนะไปปรับปรุงบุคลิกนะ ถ้าสวยไม่มากแต่มีบุคลิกการแต่งกายที่ดี มันช่วยนะบางคนก็ดึงดูดผู้ชายมาได้ นะครับอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะ ศัลยกรรมแต่ถ้ายังศัลยกรรมไม่ได้ก็ ปรับปรุงบุคลิก นะคือทักษะอย่างอื่นที่นำไปสู่เงินก็ได้แต่อันนั้นเก็บไว้ข้อ3ก็ได้ เอาข้อนี้ก่อน บุคลิกเรื่องของ การพูดอะไรต่างๆเสื้อผ้าอาจจะยังไม่มีตังค์นะแต่ทักษะการพูดเสน่ห์จริตการวางตัวการเดินการอะไรต่างๆเนี่ย เป็นข้อ2นะข้อ3ก็อาจจะเป็นเสื้อผ้านะ ปรับปรุงเสื้อผ้านะให้มันมีความแฟชั่นอะไรต่างๆนะ อันเนี้ย คือเผอิญเชียร์กับนางงามชื่อมิเชลนะเชียร์กับแฟนคลับอีกคนนึงนะเขาบอกอยากเห็นมิเชลปากแดงมิเชลนี่คือสวย แต่ถ้าปากแดงมันจะดูโดดเด่นขึ้นเห็นไหมขนาดคนที่เขาสวยเนี่ยเขาก็ต้องแบบแต่มิเชลดันติดไงก็ไม่ค่อยมีลุคปากแดงเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วผมว่าผู้หญิงไทยไม่กล้าทาปากแดง แต่บางทีการทาปากแดงเนี่ยเขาบอกว่าสีอะไรที่เซ็กซี่ที่สุดนะสีแดง นะ อันเนี้ยตามที่เขาวิจัยซึ่งผมว่ามันก็จริงส่วนหนึ่งนะแต่ผมก็อาจจะชอบจริงๆผมชอบ hardcore นะถ้าผู้หญิงทาปากดำนี่ก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบแต่ว่าคนส่วนใหญ่ผมว่าแดงไว้ก่อน นะเอาแดงแบบเข้มนะไม่ใช่อ่อนนะอย่างนี้เป็นต้นนะหรืออื่นๆอ่ะคุณก็ไปออกแบบสไตล์คุณเองอ่ะข้อ1คือ ศัลยกรรมใช่ไหมแต่ถ้ายังทำไม่ได้อ่ะปรับบุคลิกอันนี้ผมว่าง่ายสุดแล้วข้อ2นะปรับบุคลิกและจริตเสียงพูดที่ดึงดูด นะ เสียงหวานเสียงอะไรแบบเนี้ย ข้อ3เรื่องของ เสื้อผ้าละกันเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับแล้วว่าแต่ถ้าเสื้อผ้ามีเงินน้อยก็อาจจะซื้อ ไม่รู้แล้วแต่จะซื้อตัวหนึ่งให้มันดีไปหน่อยหรือว่าแบบหลายๆตัวแต่ผมว่าเสื้อผ้าราคาถูก มันก็มีของที่เด่นๆเหมือนกันนะ ก็ลองไปหาดูนะ และข้อ4ก็คือความร่ำรวยก็พัฒนาทักษะอาจจะเอา2กับ3เนี่ยมาช่วย4นะ นะมี4ข้อแล้วใครอยากจะกดตามข้อไหนนะฮะกด1ศัลยกรรมนี่แหละดีสุดกด2บุคลิกและจริตมารยานะกด2กด3เสื้อผ้าที่มีความแฟชั่นมีความเซ็กซี่มีความทันสมัย กดอะไรวะเนี่ยลืมกด3ใช่ไหม กด3ศัลยกรรม บุคลิกเสื้อผ้ากด4เฮ้ยเราต้องงามจากภายในนะความฉลาดแล้วก็ การสร้างความร่ำรวยนะแต่ฉลาดแบบไหนฉลาดบางอันฉลาดแบบ IQ สูงก็อาจจะไม่ร่ำรวยจะต้องมี EQ หรืออะไรไม่รู้ว่าการขายหรือว่าการสร้างธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะเป็นข้อ4พอรวยแล้วเนี่ยเราจะทำ1 2 3ได้เต็มที่ถูกไหม แต่ศัลยกรรมเนี่ยข้อ1ต้องระวังนะ ถ้าของถูกๆต้องระวังแล้วก็ต้องศึกษา ทุกวันนี้อย่าไปเน้นสวยเร็วนะ รอได้ผู้ชายเราหล่อเลยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเนี่ย30กว่าก็ยังหาแฟนได้ถ้าเกิดสวยจริงถ้าเกิดมีบุคลิกดีจริงถ้าเกิดแบบ อะไรอ่ะ การแต่งกายหรืออะไรทุกอย่างดีอ่ะ ความร่ำรวยสำคัญไหมบางคนก็ซื้อผู้ชายเลยนะ แต่อย่าไปคิดว่าซื้อผู้ชายแล้วผู้ชายจะไม่จริงใจนะบางคนผู้ชายเขาก็อาจจะชอบผู้หญิงที่รวยก็ได้ แล้วก็อาจจะจริงใจก็ได้ไงแต่โอเคแต่อันนั้นก็มีความเสี่ยงแต่อย่างน้อยรวยอะสมมติเราไปกินข้าวเนี่ยถ้าเรายึดติดค่านิยมว่า ต้องให้ผู้ชายเลี้ยงบางคนก็อาจจะคิดว่าเราไปเกาะอย่างที่บทความบางอันเขาพูดเนี่ยก็หารเท่าไปเลยก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีความรวยข้อ4เนี่ยมันก็จะช่วย นะครับ ข้อ5ครับลดสเปคลงบ้างเพราะอะไรครับ เพราะผู้ชาย เราหล่อรวยๆมันก็มีคนแย่งไปหมดแล้ว ถูกไหมครับมันมีหลงเหลือบ้างก็อาจจะมีนะแต่มันก็น้อยไงเพราะงั้นเนี่ยบางทีคุณก็ต้องลดสเปคลงนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณทำข้อไหนไม่ได้เลยนะคุณลองเลือกลดสเปค นะมันก็อาจจะได้ก็ได้ไง นั่นแหละ แล้วอีกอันหนึ่งข้อ6นะครับนะคุณคิดว่าข้อไหนดีสุดคุณกดมา แต่ผมคิดว่าผม คือบางคนก็อาจจะใจแข็งไม่ลดสเปค นะซึ่งบางทีก็เป็นข้อเสียนะ แต่บางทีมันก็มีข้อดีเพราะอะไรพอคุณไม่ลดสเปคเนี่ยคุณจะได้ไปพัฒนา1 2 3 4ให้มันดีถูกป่ะแต่ถ้าคุณไม่ลดสเปคคุณก็จบตรงนั้นคุณก็ไม่พัฒนา แต่ก็ไม่แน่หรอกบางทีแรงจูงใจในทางเพศมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ต้องเป็นแบบนั้นอันนี้ไม่ได้ดูถูกหรืออะไรนะมันเป็นสัญชาตญาณที่มันเป็นวิทยาศาสตร์นะ แต่ผู้ชายก็จะเน้นความร่ำรวยมาก่อนนะ ผู้หญิงก็มาอันดับ2อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของ นั่นแหละ DNA อะไรมาตั้งแต่ฝังลึกมานานนะอ่ะ แล้วทีนี้ กี่ข้อแล้ววะกฎ1ศัลยกรรมนะกฎ2บุคลิกกฎ3เสื้อผ้าหน้าผมนะใช่ไหมครับองค์ประกอบต่างๆรองเท้ากฎ4ความฉลาดและการสร้างความร่ำรวยนะ กฎ5ลดสเปคลงนะ จะกดหมดเลยก็ได้นะกฎ6อีกอันหนึ่งครับ ไปในที่ที่มีคนที่คุณต้องการนะครับแต่แน่นอนคนรวยอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะอยู่ในที่ร้านรวยๆอะไรเงี้ย คุณก็ต้องมีความรวยด้วยไม่ใช่คุณแบบไปนั่นหรือว่าแบบ ไปสมัครงานไหม รอรวยๆอยู่บริษัทไหน หมายถึงว่าเจ้านายอะไรเงี้ยคุณก็ไปสมัครก็ได้ไง หาสถานที่ที่เหมาะสมหรือทุกวันนี้ใช้แอปหาคู่แต่แอปหาคู่ก็ต้องระวังเผื่อเจอพวกมิจฉาชีพ นะบางคนเขาใช้วิธีแบบนี้เลยถ้าเจอคนที่เขาปิ๊งนะเขานัดเจอเลย นะครับ อย่างเงี้ยแต่ก็ต้องระวังเจอนู่นเจอนี่คือมันก็ต้องระวังผู้หญิงนะอันตรายสุดนะ นี่แหละ แล้วข้อสุดท้ายนะอย่าไปหลงกลนะบางคนบอกว่า ฉันมีความรวยแล้วมีอะไรแล้วแต่ฉันแบบอยากต้องการหล่อๆจนก็ได้แต่หล่อๆแล้วจนมันมีข้อเสีย คือถ้าจนแต่ไม่มาเกาะ คือเกาะไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามันทำลายร่างกายอันตรายนะหรือบางทีเนี่ยนะ เดี๋ยวผมเคยดูข่าวนี่แล้วฝังใจมากเลยนะเศรษฐีนีเขาไม่ได้เป็นแบบว่ากิ๊กเกิ๊กเลยนะเขาเป็นฝ่ายทางธรรมแล้วไปรับคนขับรถใหม่ซึ่งแบบก็ไว้ใจมากนะสุดท้ายโดนมันฆ่าเชิดเอาทรัพย์ไปอันเนี้ย ผมคิดว่าผู้ชายจนก็ต้องเลือกแต่ทีนี้เนี่ย จริงๆก็ไม่ควรรังเกียจก็ดีก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ผู้ชายจนหลายครั้งอันตรายเพราะว่า ก็ต้องพูดตรงๆนะ ชนชั้นเนี่ย มันก็สอเหมือนกันคือคนจนไม่มีอะไรจะเสียนะ บางทีอ่ะครับเขาก็หึงหวงหึงหวงงานหนึ่งหรือว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยเขาว่าฆ่าได้แต่ถ้าเป็นชนชั้นกลางเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แต่มันก็คือฆ่าได้หมดแหละเพราะว่าคุณเห็นดูคุณหมออะไรก็ฆ่า ถูกไหม แต่ว่าคุณหมอที่ฆ่าเนี่ยมันจะเป็นเคสอีกเคสหนึ่งคือไม่ยอมเลิกถูกไหม ถ้าผู้หญิงเลิกก็น่าจะจบถูกไหมแต่ว่า อย่างเคส ที่เป็นคนชั้นล่างที่ฆ่าเนี่ยส่วนใหญ่คือผู้หญิงจะขอเลิกและไม่ยอมให้เลิกแล้วผู้นั่นแหละเพราะชนชั้นล่างก็จะมีแบบ หมายเซ็ตบางอย่างที่ดีก็มีนะแต่ที่ไม่ดีมันก็เยอะแต่ถ้าเป็นชนชั้นกลางมันเหมือนชีวิตมีอะไรจะเสียไงเขาก็จะแบบก็ต่างคนต่างอยู่ไป ต้องระวังผู้ชายที่มีความรุนแรง แต่อันนี้เลือกยากนะ ไอ้รวยนี่ก็มีเหมือนกันนะที่เว็บพนันอะไรนะที่แบบว่าเอาน้ำร้อนราดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังแต่แน่นอนถ้าระวังทั้งหมดมันก็คงจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็คงจะไม่ ถ้าระวังไปทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเลือกคู่ยากเอาเป็นว่า นั่นแหละ อย่างน้อยๆคุณพัฒนาทักษะให้มีคู่มาให้เลือกก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยนะก็ค่อยไปพัฒนาทักษะในการดูคนนะ หรือให้เพื่อนช่วยดูหรืออื่นๆนะนั่นแหละอย่ารักหรือหลงจนเกินไปนะโอเคก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีไม่ว่าจะหล่อไม่ว่าจะสวยหรือไม่สวย ไม่ว่าจะรวยหรือไม่รวยก็ขอให้คุณโชคดีในชีวิตคู่นะครับ ขอบพระคุณมากครับอยากสนับสนุนช่องนี้โอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับหรือ Super Thanks มาก็ได้นะครับสวัสดีครับ